ครับสำหรับวันนี้เราจะมา ดูเหรียญรุ่นแรกของสมเด็จพระมหาวีรวงศ์หรือติสโส อ้วน วัดบรมนิวาสกรุงเทพมหานคร เหรียญออกปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สมเด็จพระมหาวีรวงศ์หรืออ้วนติสโส วัดสุปัตวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พระนักปฏิบัติวิปัสสนา พระเกจิอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสจำนวนมาก เป็นศิษย์เอกที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาทางด้านพระปริยัติธรรม และปฏิบัติธรรมจากพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือท่านจันทร์สิริจันโท วัดบรมนิวาส นามเดิม ท่านก็คืออ้วนแสนทวีสุข เกิดเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบ ที่หมู่บ้านหนองแคน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี อายุ สิบเก้า ปี ท่านบรรพชาที่วัดบ้านสว่าง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ย้ายไปจำพรรษาที่วัดศรีทอง ที่มีพระเทวธรรมี เป็นเจ้าอาวาส เพื่อศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยและอักษรสมัย ท่านได้รับการสนับสนุนให้ศึกษาเล่าเรียน จนอายุครบบวช เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนา สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ท่านก็ได้เข้าพิธีอุปสมบท ที่วัดศรีมาวัดศรีทอง มีพระเทวธรรมีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระโชติปาลเถร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ เป็นอุทเทสาจารย์ ได้รับฉายาว่าติสโส หลังจากบวชได้และรับใช้อุปถากพระอุปัชฌาย์และศึกษาพระธรรมวินัย ที่วัดศรีทองโดยตลอด จนท่านพระอุปัชฌาย์ได้มรณภาพ ขันพออายุยี่สิบสี่ ท่านก็ติดตามพระอุบาลีคุณูปมาจารย์มาอยู่กรุงเทพ เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยต่อ และท่านก็สามารถสอบปริญญาโทเทียบเก้าประโยคได้ จากนั้นท่านเดินทางกลับไปจังหวัดอุบลราชธานี เข้าประจำทำหน้าที่ครูสอนบาลีไวยากรณ์ ที่โรงเรียนนักธรรม ซึ่งพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ได้ก่อตั้งไว้ ในการก่อตั้งโรงเรียนนักธรรมของท่านในครั้งนั้น สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ยังเป็นพระมหาอ้วนอยู่ ซึ่งเป็นแม่แรงและกำลังสำคัญ จากการกลับมายังบ้านเกิดจังหวัดอุบลราชธานีของท่าน นอกจากจะกลับมาสร้างกลับมาเป็นครูสอนบาลีไวยากรณ์แล้ว ท่านยังได้รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยคณะมณฑลอีกตำแหน่งด้วย สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ทุ่มเทการสอนพระภิกษุและสามเณร เมื่อครั้งพระอาจารย์เดินทางไปเปิด ตั้งโรงเรียนในมณฑลอีสาน ได้รับความทุกข์ยากลำบากยิ่งในการเดินทางในสมัยนั้น การปฏิบัติธรรมสมัยแรกท่านเคยศึกษาอยู่กับพระอาจารย์ และได้รับอุบายธรรมจากพระอาจารย์สิงห์ขันตยคโม พระอาจารย์ทอง อโสโก หลวงปู่ฟั่นอาจารโล และท่านพ่อลีวัดอโศการาม ซึ่งได้รับหลักธรรมอันมั่นคงในที่สุด สมเด็จพระมหาวีระวงศ์พระสงฆ์อีสานกับบทบาทสนับสนุนประชาธิปไตยและการสร้างชาตินิยม ในช่วง ปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยสี่สิบหก ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสุปัตวนาราม จังหวัดอุบลราชธานี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เจ้าวาดวัดสุทธจินดา จังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เจ้าวาดวัดบรมนิวาสกรุงเทพมหานคร และพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพมหานคร ในช่วงที่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์อยู่ในภาคอีสาน ท่านได้พัฒนาการศึกษาและขยาย พระอารามธรรมยุตออกไปอย่างกว้างขวาง และมีผลงานสำคัญประการหนึ่งก็คือ การนำจัดการการปกครองคณะสงฆ์แบบภาคกลาง ไปใช้ในภาคอีสาน และยังเป็นหนึ่งในฝ่ายพระสงฆ์ที่ร่วมกับฝ่ายรัฐพิจารณายกเลิก พิธีฮดสงฆ์ และการเลื่อนสมณศักดิ์โบราณ ของพระสงฆ์ในภาคอีสานที่ถ่ายทอดมาจากลาวเวียงจันทร์ แต่บทบาทของท่านในฐานะสนับสนุนประชาธิปไตย และช่วยเผยแพร่สำนึกชาตินิยมเกิดขึ้นในช่วงที่ท่าน พำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ภายหลังเกิดเหตุการณ์กบฏบวรเดชเมื่อปีของพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ในสมัยรัฐบาลพญาพหลพยุหเสนา สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้มีบทบาทสนับสนุนประชาธิปไตย ในระบอบการปกครองแบบใหม่ เมื่อพันตรีหลวงชำนาญยุทธศาสตร์ ผินชุนหวันนิมนต์ท่านให้ย้ายจากวัดบรมนิวาสไปพำนักชั่วคราว ยังวัดสุทธาวนารามที่นครราชสีมา อันเคยเป็นฐานกำลังของกลุ่มกบฏ ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากสนับสนุน ทั้งนี้ เพื่อให้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เทศนาสั่งสอนและอบรมบรรดาข้าราชการและประชาชนให้ตั้งอยู่ในความสงบ ไม่แตกแยกความสามัคคี ไม่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน ให้ถือว่าคนในชาติไทยเสมือนเป็นพี่เป็นน้องกันมาตั้งแต่อดีต นอกจากนี้ยังให้เลิกอาฆาตและให้อภัย ต่อเหตุการณ์ที่แล้วมาเสียให้หมดสิ้น สะท้อนให้เห็นว่ารัฐได้พยายามใช้ศาสนามาเป็นเครื่องมือในการประสานความแตกแยกสามัคคีในหมู่ของประชาชน อันเนื่องมาจากเหตุการณ์กบฏบวรเดช โดยสาเหตุที่เจาะจงนิมนต์ท่านสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นั้น เนื่องจากท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวอีสานเป็นอย่างมาก นอกจากนี้รัฐยังหวังให้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์อบรมสั่งสอนพระสงฆ์ที่เป็นนักเทศน์สมัยโบราณ ให้เปลี่ยนมาเทศน์ให้เหมาะสมกับกาลสมัย โดยให้ยึดคติธรรมและคติโลกผสมประสานกันไป และชักชวนให้ข้าราชการและประชาชนไปฟังเทศน์ตามวัดต่างๆด้วย สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ยังได้แสดงเทศนาเนื่องในโอกาสต่างๆ ซึ่งได้เผยแพร่แนวคิดเกี่ยวกับสถาบันชาติ ซึ่งมักถูกเล่าโดยดำเนินเรื่องควบคู่กับศาสนา รวมทั้งยังปรากฏประดิษฐกรรมของรัฐในระบอบใหม่ นั่นก็คือรัฐธรรมนูญ นอกจากนี้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ยังมีบทบาทสนับสนุนนโยบาย รัฐนิยมของจอมพลป.พิบูลสงคราม ในฐานะสังฆนายก ท่านได้ออกตรวจการสงฆ์ในหัวเมืองต่างๆ รวมถึงในภาคอีสาน และได้เทศนาสาระที่เกี่ยวข้องกับรัฐนิยม เช่นหลักปฏิบัติเพื่อสร้างชาติ หลักศีลธรรม การบำรุงรักษาวัฒนธรรม หลักการครองชีพ การศึกษา การเชื่อฟังผู้นำ ตัวอย่างเช่นคำเทศเรื่อง เงินดินเงินเดือนในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ท่านได้เทศนาสั่งสอนและส่งเสริมอาชีพของชาวอีสานด้วย ในครั้งที่จอมพลป.พิบูลสงครามมีแนวคิดจัดตั้งวัดประชาธิปไตย ซึ่งเป็นวัดต้นแบบที่หลอมรวมสองนิกายเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อเป็นแบบอย่างของการเชิดชูพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่กับสถาบันชาติ ในระบอบประชาธิปไตยนั้น ได้นำไปสู่การตั้งวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน โดยท่านได้อาราธนาสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เป็นเจ้าอาวาสของวัดแห่งนี้เป็นรูปแรกอีกด้วย ดังนั้น พระสงฆ์กับการเมืองจึงไม่สามารถแยกขาดจากกันโดยสิ้นเชิง ต่างก็เกี่ยวข้องกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ดังเห็นได้จากบทบาทของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ในฐานะผู้สนับสนุนประชาธิปไตย ของรัฐในระบอบการปกครองแบบใหม่และผู้ช่วยเผยแพร่สำนึกเกี่ยวกับชาติในยุคประชาธิปไตยชาตินิยม ช่วงชีวิตสุดท้ายของท่านได้มาจำพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานี หันจิตเข้าแนวทางปฏิบัติธรรมอย่างแน่วแน่ ด้วยอาการอาพาธจึงมองเห็นคุณอันยิ่งใหญ่ในการภาวนาธรรม ท่านหายเพราะธรรมโอสถโดยแท้ แต่ด้วยสังขารเป็นของไม่เที่ยง สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ละสังขารด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สิริอายุท่านได้ แปดสิบเก้า ปี หกสิบแปด พรรษา ถึงสังขารจะดับสลาย แต่คุณงามความดีของท่าน และวัตถุมงคลของท่านก็ยังคงอยู่ สำหรับเหรียญรุ่นแรกของท่านพระอาจารย์ออกที่วัดบรมนิวาสกรุงเทพมหานคร ตอนที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นั่น ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกะไหล่เงิน เหรียญข้างเลื่อย ก็คือการนำเหรียญที่ปั๊มเรียบร้อยแล้วมาตัดส่วนที่เกินออก ด้วยการใช้เลื่อยตัดออกทีละเหรียญ ซึ่งการสร้างเหรียญในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นิยมสร้างเหรียญตัดขอบด้วยข้างเลื่อย และเหรียญปั๊มชนิดข้างกระบอก ซึ่งเทคโนโลยีสร้างสมัยก่อนยังไม่พัฒนาเหมือนทุกวันนี้ เป็นเหรียญปั๊มตัด เนื่องจากเทคโนโลยีทุกวันนี้พัฒนาขึ้น การสังเกตความเก่าของเหรียญจะเป็นเหรียญกระไหลเงิน ต้องเก่าเส้นขนแมวตามพื้นเหรียญต้องชัดเจนคมชัด เหรียญบาง ทองแดงเก่า พิจารณาไม่ยากครับ ถ้าใครดูเหรียญเก่าเป็น สามารถพิจารณาองค์ประกอบของเหรียญนี้ ได้ไม่ยาก ครับ และนี่ก็เป็นประวัติและปฏิปทาของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ท่านได้ชื่อว่าเป็นปราชญ์แห่งเมืองอุบล เมืองที่มีพระเกจิอาจารย์สายกรรมฐาน ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของประเทศไทยอีกจังหวัดหนึ่ง คุณความดีของท่านที่ได้ทำไว้กับประเทศชาติ จะถูกจารึกไว้ตลอดไป แม้เวลาจะผ่านมาหลายปี ลูกหลานก็จะยังระลึกถึงคุณงามความดีของท่านไม่มีวันลืม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ